จะมีลูกค้าถามตลอดนะครับว่ารุ่นไหนติดยากนะครับแต่ก่อนไม่ไม่ไม่ก็ยากนะแต่รุ่นนี้ยอมรับว่าติดยากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ก็มาดูอีกหนึ่งงานนะครับ วันนี้เป็นคิวของ City พัน Turbo นะครับคันนี้ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนที่ทำอุปกรณ์เรียงอุปกรณ์ไม่ได้ถ่ายนะครับเมื่อวานรถเยอะนะครับ ก็เลยวันนี้ก็จะเลยมาให้ดูอีกหนึ่งงานนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น City พัน Turbo สามสูบเป็นเครื่องฉีดตรงเหมือนเดิมนะครับเครื่อง Direct Injection เหมือนเดิมนะครับ ชุดอุปกรณ์ที่เราเลือกใส่นะครับรุ่นนี้เราจะใส่เป็นยุโรปแก๊สนะครับ Injecto หัวฉีดจะเป็นหัวฉีด Hana นะครับ หัวฉีด Hana เลยนะครับนี่ เราจะใส่เป็นหัวฉีดเดี่ยวนะครับวางหัวฉีดรางไม่ได้ครับ รุ่นนี้ถ้าตอนนี้ปกติจะมีลูกค้าถามตลอดนะครับว่ารุ่นไหนติดยากนะครับแต่ก่อนไม่ไม่ไม่ก็ยากนะแต่รุ่นนี้ยอมรับว่าติดยากนะครับเพราะว่ามันจะฟิกไปหมดครับพื้นที่มันจะเล็กๆน้อยๆติดขัดไปหมดเลยนะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถนะครับ ทีมงานเราก็จัดวางอุปกรณ์ติดตั้ง ในตำแหน่งที่สวยงามนะครับอย่างหม้อต้มก็อยู่ข้างในเลยนะครับ หม้อต้มจะเป็น Majig สามนะครับ ถังคันนี้ใส่เป็นถัง อ่า ห้าสิบสี่ นะครับมาดูถังกันครับ คันนี้จะเป็นถังโดนัทห้าสิบสี่ลิตรวาล์วในนะครับติดตั้งในตำแหน่งแทนหลุมยางอะไหล่นะครับ วาล์วจะเป็นวาล์วโทมาเซโต้เหมือนเดิมนะครับ ตามมาตรฐานร้านเราเลยนะครับเดี๋ยวไปเติมแก๊สแล้ว test ปรับจูนกันครับ หลังจากที่ไปเติมแก๊สมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมา auto tune ก่อนนะครับ ในการ auto tune ของยุโรปแก๊ส Injecto นะครับที่ติดอยู่ในรถเครื่อง direct นะครับมันจะมี auto tune อยู่สอง สองแบบ ก็คืออ่ามันจะแบบแรกก็จะเป็นรอบในรอบ idle นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ auto tune เลยนะครับ โอเคครับ นะครับมันก็จะขึ้นเรื่อยๆจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเดี๋ยวถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องไป auto tune ในรอบที่มี load หรือว่าต้องไปวิ่งวิ่งเก็บกราฟอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับจูน auto ในรอบเดินเบาเสร็จนะครับในรอบ idle เสร็จเดี๋ยวเราไปจูน auto ในรอบที่เป็นรอบต้องไปขับจูนเลยนะครับ ปึ๊บโอเค หลังจาก เราวิ่งเก็บกราฟมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถึงครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดี๋ยวรบกวนตากล้องกดโอเคหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวิ่งเปรียบเทียบค่าน้ำมันนะครับ วิ่งให้กราฟแก๊สมันขึ้นก่อนนะครับ โอเค เราจะมาวิ่งเก็บ map แก๊สเลยนะครับ แต่คันนี้วิ่งดีมากเลยนะครับ ลูกค้า City Turbo คันนี้ลูกค้าไป remap remap กล่องมาด้วยนะครับ remap กล่องจูนน้ำมันเป็น อี ยี่สิบ แล้วก็น่าจะมี advance องศาไฟยัดเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถวิ่งดีมากขนาดใช้แก๊สก็วิ่งดีนะครับ ตัดต่อเกียร์นี่เนียนๆเลยนะครับ เทป closed loop วิ่งอยู่ สิบสี่จุดสี่ นะครับ สิบสี่จุดหก ประมาณนี้นะครับ open loop โอเค แรงดันหม้อต้มไม่พอ เดี๋ยวเราต้องไปตั้ง minimum ใหม่นะครับ ลืมตั้ง minimum
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky.